สวัสดีครับ พบกับคำคม ธรรมะสั้นๆ เตือนสติกัน ในหัวข้อของ ชีวิตคือการท้าทายจากพระอาจารย์ชยสาโรภิกขุ ทุกข์เกิดขึ้นเพราะความไม่รู้ ไม่เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต จากเพจ สาระดีๆสไตล์ครูธี ฟังเมื่อไร สบายใจเมื่อนั้น เรามารับฟังกันเลยครับ ชีวิตคือการท้าทาย คำว่า ในโลกที่เป็นจริง เป็นสำนวนที่เรา มักจะได้ยินบ่อยๆ แต่ปัญหาก็อยู่ที่ว่า เรารู้จักโลกที่เป็นจริงนั้นจริงหรือ การประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่ความพยายาม ที่จะหนีจากโลกที่เป็นจริง แบบหลับหูหลับตา อย่างที่เคยมีการกล่าวหาตรงกันข้าม เป็นวิธีการเดียวที่สามารถ เรานำไปสู่โลกที่เป็นจริงได้ โดยธรรมดาแล้ว มนุษย์เราไม่รู้จักโลกนี้เลย และไม่สนใจที่จะรู้จัก เราชอบอยู่ในโลกส่วนตัวที่เราสร้างขึ้นมาด้วยอวิชชาและตัณหาเสียมากกว่า ไม่ได้อยู่กับสิ่งที่มีจริง เป็นจริงอยู่ในปัจจุบัน แล้วยิ่งให้ความสำคัญกับ สิ่งที่ล่วงลับไปแล้ว ผ่านไปมากเท่าไร ก็ยิ่งยากที่จะอยู่ในโลกที่เป็นจริง มากเท่านั้น ผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรม คือผู้ไม่กล้าแสวงหาโลกที่เป็นจริง เป็นการขาดความรับผิดชอบต่อชีวิตคน คือการไม่พยายาม ที่จะเข้าถึงแก่นสารของชีวิต หรือสิ่งที่สูงสุด ที่เราควรจะได้จากการเกิดเป็นมนุษย์ แต่กลับหนีจากตนเองอยู่เรื่อย ด้วยวิธีการต่างๆนานา อันเป็นกุศลบ้างอกุศลบ้าง นักปฏิบัติคือนักรบ คือผู้ที่มองชีวิตเป็นการท้าทาย เป็นผู้ที่พร้อม ที่จะอยู่กับความจริงอยู่เสมอ ไม่ว่าความจริงนั้น น่าปรารถนา หรือไม่น่าปรารถนาก็ตาม เพราะอะไร ก็เพราะรักความจริง การยอมอยู่กับความจริง ทำให้เรา ได้สละของเก๊ออกจากชีวิต เราจึงควรภาคเพียรด้วยความจริงใจที่จะถึงความจริง เพื่อชีวิตเป็นจริง อยู่ในโลกที่เป็นจริง เพื่อพ้นจากภาวะชีวิตที่ไร้แก่นสารที่ว้าเหว ว่างเปล่าหรืออ้างว้าง นี่คือวิวัฒนาการที่แท้ของมนุษย์ วิวัฒนาการ จากการไม่มีแก่นสารสาระ ไปสู่สาระแก่นสาร และ ความประเสริฐของมนุษย์อยู่ตรงนี้เอง เป็นทางไปสู่ชีวิตที่มีศักดิ์ศรี ทุกวันนี้ เราชอบใช้คำว่าศักดิ์ศรีไม่ถูก คือ พูดไปพูดมา มันกลายเป็นเรื่องของอัตตาตัวตนเสีย เช่น เมื่อเราพูดว่าการกระทำอย่างนี้ หรือเหตุการณ์นี้ ทำให้เสียศักดิ์ศรี เรามักจะหมายถึงการเสียหน้า แต่ศักดิ์ศรีของเรา ไม่ได้อยู่ที่หน้า หากอยู่ที่ใจ ถ้าหากเราไม่อยากเสียศักดิ์ศรี ก็ต้องป้องกันจิตใจของเราด้วยอำนาจของศีล สมาธิ และปัญญา การสำคัญมั่นหมาย ในอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น และ ดับไปในจิตใจ เป็นความเคยชินของมนุษย์ปุถุชน และ ทำให้ชีวิตสับสนวุ่นวายเป็นธรรมดา จนกระทั่ง เรามักหลงว่า ความไม่สงบเป็นเรื่องปกติ การมาร่วมงานปฏิบัติธรรมอย่างนี้ การมาฝึกนั่งสมาธิภาวนา ก็เพื่อเปิดเผยความผิดปกติของตนเอง เราเคยชินกับการเป็นอย่างนี้มานานแล้ว จึงไม่ค่อยรู้สึกตัว การปฏิบัติธรรม คือการเผชิญหน้ากับความจริง แต่ จะให้ทุกคนนั่งสมาธิคงยาก เราจึงต้องมีสถาบันสงฆ์พระสงฆ์หรือสถาบันนักบวชไว้ในสังคม เพื่อเป็นแหล่งของความปกติ เพื่อสะท้อน ให้ผู้ที่ไม่ปกติทั้งหลายได้เห็น หรือได้สำนึกในความไม่ปกติของตน เพื่อว่าเห็นแล้ว อาจจะมีฉันทะ ความพอใจ ความตั้งใจ ที่จะเพียรพ้น จากภาวะนั้น ฉะนั้น จุดเริ่มต้นของการแสวงหาแก่นสารของชีวิต หรือการแสวงหาชีวิตที่สมบูรณ์ เกิดจากการยอมรับว่าชีวิตของเรานั้นยังไม่สมบูรณ์ ชีวิตของเรานั้นยังไม่เป็นอิสระ เรายังไม่เป็นตัวของตนเอง เมื่อเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย ที่จะเป็นหุ่นให้กิเลสเชิดนั่นแหละ คือจุดที่เราเริ่มสนใจในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง จุดนี้เป็นจุดวิกฤต เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต คือจุดที่ความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนเกิดขึ้นอยู่ในใจ ว่าการที่เราจะเพลิดเพลิน หรือฝากความหวังในชีวิตไว้กับสิ่งที่มีความเกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นธรรมดา ไม่เหมาะสม เป็นการเสียศักดิ์ศรี และเป็นการทำลายประโยชน์สุขที่ควรจะได้จากการเกิดเป็นมนุษย์ ทุกคนถือว่าเป็นผู้มีบุญทุกคน เพราะอะไร เพราะเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นชาวพุทธ เพราะมีศรัทธาในการประพฤติปฏิบัติ นี่คือทุนเดิม แต่เมื่อมาเริ่มปฏิบัติแล้ว ก็ขอให้เอาจริงเอาจังหน่อย เพราะว่าโอกาสอย่างนี้หายาก ตั้งแต่เรามาปฏิบัติธรรม ก็ขอให้สังเกตว่าในแต่ละวันหรือแต่ละชั่วโมง จิตใจของเราอยู่ในโลกที่เป็นจริงสักกี่เปอร์เซ็นต์ จิตใจกล้าที่จะอยู่ในโลกที่เป็นจริง พอใจที่จะอยู่กับตนเองอย่างแท้จริงมากน้อยสักแค่ไหน เรื่องการปฏิบัติพูดไม่ยาก อ่านหนังสือแล้วรู้สึกง่ายๆ ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ไม่น่าจะยาก เทศให้เพื่อนฟังก็ยิ่งง่าย แต่การที่จะทำจริงๆนั้นยากมาก แล้วสิ่งใดที่ยากมักจะชวนให้เราเสียกำลังใจ ใครที่รู้สึกท้อถอยกับความยากลำบาก จึงควรฝึกให้เห็นว่าเป็นเรื่องสนุก ตรงที่มันยากนั่นแหละมันสนุก สิ่งไหนที่ทำได้ง่ายๆสนุกไหม มันซ้ำซากใช่ไหมจำเจ มันก็แค่นั้นแหละ สิ่งที่ยากลำบากเป็นการท้าทาย นั่นแหละ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแก่เรา แล้วที่มันยาก ไม่ใช่ว่ายากแต่เราคนเดียว ยากทุกๆคน อาตมาก็ยาก ครูบาอาจารย์ของอาตมาก็ยาก ที่มันง่ายๆราบรื่น ไม่มีปัญหาอะไรขัดข้องเลย เกือบจะไม่มี และถ้าราบรื่นมาก ต่อไปอาจจะเป็นอาจารย์ที่สอนคนอื่นไม่ค่อยเป็น เพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์กับปัญหาที่ลูกศิษย์ลูกหากำลังเผชิญกันอยู่ ฉะนั้นเมื่อเจอปัญหาที่เหนียวแน่น ก็ควรปลอบใจตนเองได้ว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีที่มีประโยชน์ ผ่านพ้นไปแล้ว เราจะได้มีความรู้สึกที่ดี แบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์ เขาจะได้ไม่ต้องปฏิบัติยากเหมือนเรา วิธีปฏิบัติธรรมถึงจะมีมากมาย ไม่มีวิธีใดที่จะเลี่ยงอุปสรรคได้ ดังนั้นหากเราปฏิบัติแล้วเจอนิวรณ์หรือสิ่งที่ขัดขวางจิตไม่ให้เราบรรลุความดี ก็อย่าไปสงสัยว่าเป็นเพราะเทคนิคที่เราใช้นั้นไม่ถูกจริตนิสัย แต่ขอให้เข้าใจว่าเป็นธรรมดาในเบื้องต้นของการปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่ต้องเจอทุกคน ไม่ว่าจะใช้อารมณ์กรรมฐาน หรือเทคนิคใดก็ตาม ปุถุชนเราต้องเจอแน่ แต่ถ้าเราปฏิบัติต่อมันอย่างไร นั่นแหละคือเรื่องสำคัญ หากไม่ฉลาด นิวรณ์หรือสิ่งที่มาขัดขวางจิต ไม่ให้บรรลุความดี ก็จะครอบงำจิต แต่ถ้าใช้ปัญญา อาจกลายเป็นปุ๋ยของต้นไม้ แห่งคุณธรรมที่เรากำลังปลูกอยู่ สิ่งที่นักปฏิบัติธรรมต้องระวังอยู่เสมอคือ การปฏิบัติธรรมด้วยตัณหา โดยเฉพาะภวตัณหากับวิภวตัณหาจะเด่นขึ้นมาตอนนี้ ภวตัณหานั้นคือ ความอยากมี อยากเป็น อยากให้จิตสงบ อยากให้มันเป็นอย่างที่เราวาดภาพเอาไว้ หรือคาดหวังเอาไว้ อยากเป็นเหมือนอย่างเพื่อนที่เขาเป็น หรือที่อาจารย์ท่านเป็น วิภวตัณหาคือ ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ ไม่อยากที่จะต้องเผชิญกับปัญหาอย่างนี้ รู้สึกหงุดหงิด รำคาญ น้อยใจ และพยายามบังคับ ไม่ให้เป็นอย่างนี้ ถ้าปฏิบัติธรรม โดยบังคับจิตใจด้วยแรงตัณหา แทนที่จิตจะสงบ จะกลับฟุ้งซ่านมากขึ้น เหมือนเด็กเกเร ถูกพ่อแม่ดุแล้วสนมากขึ้น ฉะนั้น ท่าทีที่ถูกต้องต่อนิวรณ์หรือสิ่งที่มาขัดขวางในการบรรลุความดีที่เกิดขึ้น ก็เหมือนท่าทีของแม่บ้านต่อพวกขายของที่มาเคาะประตู แม่บ้านใจดีจะตอบด้วยความสุภาพอ่อนโยนว่า ขอบคุณแต่ไม่ต้องการ ไม่ต้องไปด่าเขา พ่อค้าก็ทำตามหน้าที่ของเขา จะไปทะเลาะวิวาทกับเขา หรือพยายามไล่เขาตะพึดตะพือก็ไม่เหมาะ เพียงแต่ตอบด้วยความสุภาพว่า ไม่ขาดอะไร ไม่ต้องการก็หมดเรื่อง นิวรณ์ต่างๆมารบกวน เราก็ไม่ไปยุ่งกับมันมากนัก ไม่ต้องไปทะเลาะกับมัน สักแต่ว่าตอบด้วยท่าทีสุภาพอ่อนโยน แต่แฝงด้วยความเด็ดขาดว่าไม่ต้องการ นิวรณ์ก็จะหนีไปเอง บ้านนี้ไม่เอาจริงๆ เสียเวลาเปล่าๆ ไปเถิด อย่างไรก็ตาม การกำจัดนิวรณ์หรือสิ่งที่มาขัดขวางจิตใจ ไม่ให้บรรลุความดี จะได้ผลเร็ว เมื่อใช้ปัญญาพิจารณา จะเห็นว่านิวรณ์เป็นของไร้ค่า เป็นของทิ้ง เราจะมัวคิดปรุงแต่งเรื่องเหลวไหลทั้งวัน ทั้งเดือน ทั้งปี ทั้งชาติ ทั้งกับทั้งกัน แล้วเราจะได้กำไรอะไร ไม่ได้อะไรเลย เป็นกำไรชีวิตของเราอย่างแท้จริง นี่เป็นคำถามที่ต้องซักตนเองบ่อยๆ ส่วนมากคนเราจะมองว่าการได้เห็นรูปที่สวยงาม ได้ยินเสียงที่ไพเราะ ได้กลิ่นที่หอมหวน ได้รสที่อร่อย ได้สัมผัสที่นุ่มนวล นั่นแหละ เป็นกำไรชีวิต แต่สมมุติว่าเดี๋ยวนี้ เราเกิดไม่สบาย มีทุกขเวทนา เจ็บปวดอย่างรุนแรง ความสุขที่เราเคยได้จากรูป เสียง กลิ่นรสสัมผัส มันช่วยเราได้ไหม ในขณะนี้ ความสุขทั้งหลายทั้งปวง ที่เราเคยได้จากสิ่งเหล่านี้ ก็ไม่มีความหมายเสียเลย เหลือแต่สัญญา เหลือแต่ความจำ และเมื่อทุกขเวทนาครอบงำจิตใจ ความจำที่หวานชื่นนั้นก็หายไป ฉะนั้นให้มองสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นแค่มายา ชีวิตที่เป็นจริง โลกที่เป็นจริง มีไว้สำหรับผู้ที่ได้ฝึกให้อยู่กับปัจจุบันเท่านั้น ชีวิตจะมีชีวาสำหรับผู้ที่รู้จักอยู่ในปัจจุบัน ชาวพุทธเราไม่เชื่อว่า ชีวิตเป็นไปตามดวงเป็นไปตามพรหมลิขิต แต่มั่นใจว่า ชีวิตของเรา เป็นไปตามอำนาจของการกระทำด้วยกาย วาจา ใจเท่านั้น การประพฤติปฏิบัติธรรม จึงเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิตมนุษย์ที่สมบูรณ์ เพราะเราเกิดเป็นมนุษย์แล้ว อยู่เฉยๆไม่ได้ จำเป็นต้องมีการกระทำด้วยกาย วาจา ใจตลอดเวลา การกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาท่านเรียกว่ากรรม และ กรรมย่อมมีผลอยู่เสมอ กรรมดีมีผลดี กรรมชั่วมีผลชั่ว เป็นหลักง่ายๆแต่ทำไม เราชอบลืมหลักนี้อยู่เรื่อยๆ ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเช่นอ้างว่า ไม่มีเวลา ไม่ใช่ว่าเราไม่ปฏิบัติอะไรเลย เพราะการปฏิบัติคือการกระทำหยุดไม่ได้ ไม่ปฏิบัติธรรม ก็ย่อมปฏิบัติสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม คือสิ่งที่เป็นอธรรม การสร้างกรรมมีอยู่ทุกคนยกเว้นพระอรหันต์ จะยอมรับในกฎแห่งกรรม หรือไม่ยอมรับก็ตาม มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นผู้ฉลาด จะต้องสนใจการสร้างกรรมของตนเอง และพยายาม กำกับการสร้างกรรมของตนให้เป็นไปที่สร้างสรรค์เพราะการปฏิบัติธรรมนั้น จึงไม่ใช่การนั่งสมาธิ หรือเดินจงกรมอย่างเดียวแต่การปฏิบัติธรรม อยู่ที่การพยายาม อยู่กับตนเองในปัจจุบัน ความพยายามที่จะทำหน้าที่ของตน โดยไม่เป็นทุกข์และไม่สร้างทุกข์ความเดือดร้อนให้คนอื่น ทั้งที่ผู้เกิดแล้วและยังไม่เกิด ตัวอย่างของการสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้แก่คนที่ยังไม่เกิดคือ การทำลายสิ่งแวดล้อมเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งจะมีผลทำให้ ที่คนยังไม่เกิดคือลูกหลานเหลนหลวนของเรานั้นต้องทุกข์ทรมานซึ่งเป็นความโหดร้ายที่เรามักจะมองข้าม สุดท้าย การฝึกปฏิบัติธรรม ควรมองชีวิตเป็นการท้าทาย ว่าทำอย่างไร จะได้ทำหน้าที่ของเรา โดยไม่เป็นทุกข์ ทำอย่างไร จึงจะไม่ให้การทำหน้าที่ของเรา เสียความสมดุลของจิต ทำอย่างไรจึงจะอยู่ด้วยสติปัญญา ท่ามกลางคนที่ไม่มีสติไม่มีปัญญา ทำอย่างไร เราจึงจะดำรงชีวิตอย่างไม่เห็นแก่ตัวท่ามกลางสังคมที่เห็นแก่ตัว ทำอย่างไรเราจึงจะได้เข้าถึงความเป็นปกติ ท่ามกลางสังคมที่พอใจและยินดีในความไม่ปกติ ชีวิตคือการท้าทาย ชีวิตที่มีการท้าทายเป็นชีวิตที่สนุกมีรสชาติ เป็นชีวิตที่มีชีวิตชีวา เพราะฉะนั้น คนที่วิ่งตามอารมณ์อยู่ตลอดเวลา วิ่งไปหาความสุขนอกตัว อย่างกระเสือกกระสนดิ้นรน คนอย่างนี้มีชีวิตที่ถูกคุกคาม ด้วยความรู้สึกซ้ำซากจำเจอยู่ตลอดเวลา แล้วในที่สุดเขาได้อะไร เขาได้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ก็วกวนอยู่ในสิ่งเหล่านี้ จะเลิศประเสริฐศรีสักเท่าไร ก็ไม่พ้นจากความเป็นรูป ไม่พ้นจากความเป็นเสียง ไม่พ้นจากความเป็นกลิ่น มันก็แค่นั้นเอง เพราะ ไปกระโดดโลดเต้นอะไรกับมันนักหนา ชีวิตคือการท้าทาย เพจสาระดีๆสไตล์ครูธี ได้ฟังเมื่อไร สบายใจเมื่อนั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากลานธรรม ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ที่ได้ติดตามมาโดยตลอด ชีวิตคือการท้าทาย ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ